เปิดโลกมากเลยค่ะ <chuckles> เพราะว่า
เปิดโลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อะไรที่เคยเราเคยรู้แบบเคยอ่านหรือว่าเคยฟังมาจากคลิป
ครับ
Youtube หรืออะไรก็คือลบไปหมดเลย
อืม
มาแบบ set set zero ที่นี่เลยค่ะ เริ่มต้นกับโค้ชเลย
อื
เพราะว่ามันมี
มครับ
step ที่อ่าที่เรายังมีความเชื่อผิดๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อรัชนกเสนีวงศ์นะคะชื่อนกค่ะมาจาก
ครับ ชื่อเล่นชื่อนกอาครับผมมาจากไหนครับ
มาจากราชบุรีค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้อยู่ราชบุรีเลยนะครับโอ้โฮ ให้เกียรติเดินทางมาไกลอยู่
ค่ะ
<laughs> นะครับแล้วก็พี่นกปัจจุบันทำธุรกิจอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อไม่ได้ทำธุรกิจค่ะทำงานประจำค่ะค่ะ
อือฮึ อืมครับก็คืออยากที่จะหาตะกร้าใบใหม่เนาะในการที่จะเข้ามาเป็นนักพัฒนาอสังหา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเป็นไงบ้างครับมีความรู้สึกยังไงกับกับเนื้ออ่ากับเนื้อหาที่เรียกได้ว่าได้เรียนไปเมื่อวานเนาะนะครับ
เปิดโลกมากเลยค่ะ <chuckles> เพราะว่า
เปิดโลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอะไรที่เคยเราเคยรู้แบบเคยอ่านหรือว่าเคยฟังมาจากคลิป
ครับ
Youtube หรืออะไรก็คือลบไปหมดเลยมาแบบ
อืม
set set zero ที่นี่เลยค่ะเริ่มต้นกับโค้ชเลยเพราะว่ามันมี
อื ม
step ที่อ่าที่เรายังมีความเชื่อผิดๆใช่แล้วก็ถ้าเราจะมีความเชื่อใหม่ๆอ่ะแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชได้เลยค่ะ
ครับ อืมเรียกได้ว่าการการเรียนการสอนเป็น
ค่ะ
step ขั้นตอนชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะค่ะมองเห็นภาพเลยว่าเราจะเริ่มจากหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปห้ายังไงจนโครงการประสบความสำเร็จเนี่ยใช่ค่ะก็คือต้องตาม
อืม ครับผม
step ที่โค้ชเขาวางไว้ให้เลย
ได้ครับพี่นกแล้วสุดท้ายนี้พี่นกคิดว่าคอร์สนี้เหมาะกับใครบ้าง
ใช่ค่ะ เหมาะกับคนที่มีความฝันที่จะเปิดบริษัทอสังหานะคะแล้วก็
อืมครับ
นำไปต่อยอดทำได้แบบเยอะมากเลยค่ะอาจจะสร้างสร้างขายขยายแล้วก็แบบไปในธุรกิจที่ใหญ่โตขึ้นก็ได้ค่ะเริ่มจากแบบอ่าทีละก้าวค่ะก้าวเล็กๆแต่ว่ามั่นคงมากเลย
อืม ได้ครับพี่นกก็สุดท้ายนี้ผมโค้ชอ้วนนะฮะก็ต้องขอบคุณพี่นกมากๆเลยที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันเนาะนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ <chuckles>
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ